เฮ้ยอันนี้มันเป็นแบบบ้านๆนะเราเข้ามาข้างในอ่ะต้อนรับก่อนธัญญา
เดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดีใจอ่ะ มาเยี่ยมร้าน Uglydough
<laughs> โอ้อันนี้เราเรียกว่าอะไรนะ
ขออนุญาต
Uglydough
ugly ugly คือน่าเกลียดเนี่ยเหรอ
Ugly คือน่าเกลียด โดก็คือตัวแป้งใช่ไหมพี่ตี
เป็นแป้งเนี่ย
นี่คือเชฟตี
ใช่
พี่ตีสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ตี
ครับ
ก่อนอื่นพี่ตีแนะนำก่อนอันนี้กินยังไงอันนี้กินยังไงเพราะเดี๋ยวมันเพิ่งออกมาจากเตา
ใช่ต้องกินเลยต้องกินเลย
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ตัวเนี้ยเป็นหน้าที่มันเป็นเห็ดใช่ไหมฮะเราควรจะกินแบบว่ามันมี 2-3 วิธีใช้ช้อนส้อมกินก็ได้กินแบบผู้ดีหน่อยกินแบบ ผู้ไม่ดีหน่อยก็อีกแบบหนึ่งก็คือเราก็พับไอ้ตรงด้านสามเหลี่ยมเข้ามาหาตรงครัชนี่ฮะ
เนี่ยนะฮะ
เราเป็นผู้ไม่ดี
เราอาจจะแหวกครัช
ผู้ไม่ดี
อย่างนี้
ตรง
เดี๋ยว
ใช่ไหมฮะ
ปลายนิดนึง
โอ้โหอันใหญ่ว่ะ
แล้วนี่ ใช่แล้วเราเอาเห็ดเข้าไปหน่อยแล้วเราก็พับเป็นสไตล์ contemporary นาโปลี
ยังไงนะฮะ
กับเมืองเนเปิล
อ๋อเป็นนาโปลีโอเค แล้วก็พับงี้
เป็น
จริงๆอะต้องตวัด
ตวัดก็ได้แต่อย่างนี้ก็ได้ครับไม่มีปัญหา
เข้ามาอย่างนี้ก็ได้ตวัดก็ได้เป็นแบบโรตี
คือมันกินได้ 3-4 แบบฮะ
โอ้โหคุณผู้ชม
คุณรู้ไหมว่าเชฟเราอะใช้เวลานวดแป้ง36
แป้งอร่อยมาก
3 วันฮะ
ชั่วโมง 3วันค่ะกว่าจะได้กิน
เราหมักแป้ง
แป้งอร่อยจริง
อือหือ
แป้
นะฮะ
งอร่อยมาก
มันแล้วมันดีต่อกระเพาะลำไส้ด้วยเพราะมันจะกินแป้งปกติมันจะหนักท้องอันนี้แป๊บเดียวมันก็จะย่อยง่าย
เหรอ
อันนี้คืออะไรนะเมื่อกี้ได้ยินไม่ชัด3
ใช่
วันอ่ะคือนวดเหรอ
3 วันเขาเรียกว่า
นวด 3วัน
หมักด้วยวิธีบิก้าก็คือเป็นการหมักด้วยวิธีการ pre-ferment เพื่อทำให้เขาเรียกว่าโปรตีนของไอ้พวกนี้มันย่อยสลายมันโดน ยีสต์มันกัดกินไปเรื่อยๆแล้วก็ปล่อยให้มันคายแก๊สแล้วมันจะมีกลิ่นหอมในตัวตอนที่เรามา
อืม
refresh เนี่ยมันจะหอมมันโยเกิร์ตแล้วก็มีกลิ่นแอลกอฮอล์นิดหน่อย
อืมอืม
คือ
ใช่ไหมฮะ
ย่าขอบคุณมาก เธอจงทำต่อแบบเราไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้เลยนะ
ใช่เป็นคือ
ในชีวิตของการกินพิซซ่านะถ้าจะให้บอกว่ามันอร่อยขนาดไหนอ๋อเรียกว่าอันนี้มันเป็นแบบมันเป็นที่สุดของอาหารแล้วอ่ะมันมีความนุ่มคุณผู้ชมแล้วมันหอมเหลือเกินแล้วเราออกจากเตามาตรงนี้ยังไม่ถึงประมาณ5 นาทีหรือ10 นาทีเลยอ่ะคือเชฟก็พยายามให้เรารีบกินแล้วพอเรารีบกินก็เป็นไปตามที่เขาบอกคือเราไม่เคยกินอะไรขนาดนี้เลย
ค่ะ นี่อีกตัวหนึ่งที่เป็น signature
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น
อันนี้เป็นหน้าอะไรพี่ตี
yellow burrata นะฮะตอนแรกอ่ะก็คือเราชอบเราคิดว่าแป้งตัวนี้มันเหมือนแป้งของอินเดียแป้งนานบ้างเราก็เลยบอกว่าเอ้ยเราชอบกินมะม่วงกับข้าวอย่างเงี้ยเราก็เอามะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยมาเป็น blend กับซอสแล้วก็ใส่กับชีสใช่ไหมของสองอย่างที่ไม่เข้ากันกับเข้ากันโดยบังเอิญ
แหวกชีสให้ไหม
เฮ้ยโอ้ยขอบคุณธัญญา
เนี่ยเอาชีสเหรอ
นี่ตัวนี้เป็นชีส
นี่ชีส
โว้แล้วมันต้องกิน
ใช่
บูราต้า
ยังไงมันต้องกินยังไง
ก็เดี๋ยวผมจะเสริมด้วย white truffle oil เข้าไปนิดนึงนะฮะ
โอ้โห
อันนี้จะมีความละมุนและมีหลายมิติมากในการกินนะฮะ
ครับ
ทำยังไงเธอจะออกงานได้วะ เนี่ยมันออกไปทำข้างนอกได้ไหมแบบ
ก็นี่ไงจริงๆออกไปได้นะเพราะพี่ตี๋ก็จะมีเตาเล็กที่พกพาได้พี่สามารถแบบไปออกตามงานได้
โอ้ อร่อยมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ค่ะคุณพี่อุ้ยพี่เอาหวัดดีสิเดี๋ยวที่แก่เร็ว
โอ้ยแรงอ่ะธัญญาเธอเบียดฉันมาเลยนะอายุ
ไม่
เรามาในหมู่บ้านสัมมากรนะคุณผู้ชมครับแล้วเรามาจอดอยู่หน้าบ้านเราถามทีมงานคือเราหาที่นี่ไม่เจอ Uglydough อยู่ตรงเจอ
<laughs> ไม่ต้องอะไรหนูมาเนี่ยหนูยังแบบว่าเห็นรถตู้ทีมงานอยู่
อาจจะลับๆหน่อย
ทั้งโง่เข้ามาใช่เหรอวะเนี่ยฮะ
จะมีสักครั้งในชีวิตหรือกี่ครั้งไม่รู้ที่เดินเข้ามาในบ้าน เจ้าของบ้านอยู่นี่เจ้าของธุรกิจอยู่นี่ผู้ช่วยอยู่นี่
ค่ะ
แล้วก็มานั่งกินอยู่เนี้ยเขาทำอยู่ตรงนี้แล้วเสิร์ฟเราตรงนี้เลยถ้า feel เราเข้าใจง่ายนี่คือมันเหมือนเป็นโอมากาเสะถ้าจะพูดภาษาตลาดนะ
อันนี้พับแบบสไตล์คนอิตาลีเลยแบบกินคำใหญ่ๆใช่ครับผม
เฮ้ยอ๋อมันพับมุมนี้เข้ามาเลยเหรอ
พับเข้าไปเลยเป็นแบบ
อันนี้
แล้วกินตรงนี้
โรตีเลย
ใช่อย่างนี้เลยครับแล้วก็จะได้กินคลัชมันด้วย
เหรอ
ครับ ตอนนี้มันจะมีมิติค่อยๆไหลไหลขึ้นมาอะไรเงี้ยมิติ
เป็นไงพี่
เชฟมาจากดาวอังคารเหรอ
อ่า
เนี่ย
มันแบบอร่อยมากจริง
อร่อยมากคุณผู้ชม วันหนึ่งเราเดินทางเยอะนะเราไม่ได้บอกว่าเราเก่งเราเห็นโลกมาพอสมควรแล้วเราลองอาหารมาค่อนข้างเยอะคุณจะไม่เคยเจอรสชาติพิซซ่าที่มันเป็นแบบเนี้ยท้าเลยคุณไม่เคยกินรสชาติแบบนี้แน่นอน
หนูมั่นใจว่า พี่ย่าหนูกินพิซซ่ามาเยอะเหมือนกันนะสักครั้งหนึ่ง หนูชิมไปเนี่ย
วัน
ค่ะเป็นไงบ้าง
หนูกินไปเนี่ยรสชาติทั้งสองจานเนี่ยพอหนูมองหน้าเชฟการอธิบายของเชฟพี่อ๋อ หนูรู้สึกว่าเชฟคนนี้มีบุคคลสำคัญ สิงร่างเขาอยู่
สิงล่าง
เชฟจริง
เขาคืออาจารย์ยิ่งศักดิ์รวมร่างกับอาจารย์เฉลิมชัยแล้วมาทำพิซซ่า
อาจารย์ยิ่ง
เข้าใจไหม
โอ้โห
สมมติเราสั่งไปกินบ้านมันเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ฮะแล้วก็เราพยายาม หาวิธีการอบหลายๆวิธีอยู่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นสูตรเนี้ยก็อาจจะ drop ไปบ้างอาจจะเหลือ 60-70%
มันแป้งมันจะเหนียวหน่อย
หนูว่าไม่
ใช่
work พี่อ๋อ
พอถ้าทิ้งไว้อะมันจะเหนียว
ต้ องมากินที่ร้านเลยดีกว่า
เรากินที่เนี่ยถือว่า work สุด
เพราะฉะนั้นหนึ่งคนพอคุณมานั่งทานสมมติคุณจองได้นะคุณมานั่งปุ๊บคุณรอก่อนเลยนะสำหรับพิซซ่า20 นาทีนะแต่ใน20 นาทีระหว่างรอมันมีอาหารอย่างอื่นคุณรอก่อนอย่าไปเร่งเขาเพราะไม่งั้นคุณจะไม่ได้รสชาตินี้เลยพอเขาเสิร์ฟอันนี้ปุ๊บพอพิซซ่ามาลงนะวิธีกินนะพิซซ่ามาลงเสร็จปุ๊บหยุดทั้งหมดแล้วมากินพิซซ่าซะมันจะเป็นรสชาติที่แบบ
มัน ได้ทีละถาด พี่อยากให้ลองนี่พี่ตีอันนี้เขาเรียกว่า
อโม
อโม
ก็คืออโมก็มันเป็นภาษาอิตาลีนะแปลว่าเอ้ยเฮ้ยฉันรักเธออะปลาหมึกอโมคาราเมรีซึ่งเราจะ ให้มันมีความสดชื่นเหมือนเราได้อยู่ตามชายหาด
เดินเสิร์ฟค่ะ
ทะเลหรืออะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็จะ
รถเจ้าของร้านเสิร์ฟเว้ย
เสิร์ฟค่ะอยากให้ชิม
ขอบคุณจ้าพอแล้วพอแล้ว
โอ้
มันจะสดชื่นแล้วก็มีความเผ็ดมีความอะไร
ย่าพอแล้ว
กินไหมปลาหมึก
อย่างเงี้ย
อร่อยมาก
อ่ะลอง
อันนี้ก็จะเป็นรู้สึกมีความสดชื่นนะฮะสดชื่นแล้วก็มี
คือหนูไม่เคยกินพิซซ่าสองชิ้นได้เลยนะหนูบอกก่อนพี่ย่า
จริงเห
<laughs>
ไม่
รอ
เชี่ยนี่แม่งอร่อยจริง
เคย
อีกหน้าหนึ่งที่อร่อยคืออะไรรู้ไหม ปลาร้าอิตาลี
บ้าจริงเหรอ
เดี๋ยวจะมีออกให้
จริง
จริงเหรอ
อร่อยมากพี่พิซซ่าพี่
ใช่ครับเป็นปลาร้าอิตาลีฮะเป็นปลาร้า
แองโชวีแองกรี
อ๋อเป็นแองโจวีอ๋อโอเค
ใช่
ทีนี้ธัญญาทำไมถึงมาทำร้านเนี้ย
คือพี่ตีเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทพี่ชายสมัยวัยรุ่น
นะฮะ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยคือพี่ตีเนี่ยจริงๆก็เป็นช่างภาพทำพวกโรงพิมพ์แล้ววันหนึ่งเนี่ยเหมือนพี่เหนื่อยใช่ไหมกับการทำโรงพิมพ์
เหนื่อยแล้วก็ มันก็จะเป็นโปรเจกต์เนาะเป็นโปรเจกต์ของในชีวิตของเรา
ค่ะ ได้รางวัลด้วยนะ
ตอนนี้เราตั้งคอนเซปต์ไว้โปรเจกต์นะฮะในชีวิตของเราก่อนที่เราจะตายโอเคเราได้ทำแล้วตรงนี้เราเนี่ยอาจจะเป็นโปรเจกต์เนี่ยเป็นโปรเจกต์อาหารสุดท้ายแล้วต่อไปก็จะไปอยู่ที่ป่า
จะไปเข้าป่าพี่
ใช่แล้วก็ไปนอนตายให้มันสบายอยู่ที่นั่นดีกว่าฮะ
ผมว่าสิ่งที่มันไม่ควรหายไปพี่ตีคือสิ่งที่พี่ตีทำอยู่มันต้องถ่ายทอดได้อะ
ใช่เดี๋ยว
มันต้องมีรุ่นต่อพี่อุตส่าห์คิดพี่อุตส่าห์ตื่นตีสามมันนวดมันน่ะ
<laughs> ครับ
พี่อุตส่าห์ใช้ทั้งหมดแล้วผมว่ามันน่าจะต้อง มีลูกศิษย์ที่ไปต่อได้อะเพราะว่า
คือตอนเนี้ยคอนเซปต์ของผมก็อยากจะได้รางวัลในตัวที่เป็นรางวัลที่
In Asia
ใช่เอเชียหรือ top the world ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
World ย่าแล้วเธอวางแผนอันนี้ยังไงต่อ
คือพี่เข้าใจป่ะคือเรามากินแล้วเราเห็นถึงความทุ่มเทของพี่ตีแล้วมันอร่อยมากเราอยากที่จะให้ทุกคนได้รู้ว่ามันมีพิซซ่าที่อร่อยมากแล้วมันมีประโยชน์ต่อร่างกายเสริมสร้างโปรไบโอติกให้กับลำไส้เพราะเป็นแป้งบิก้าซึ่งเราก็เพิ่งรู้จักจากพี่ตีเนี่ยแหละแล้วคือตอนนี้เวลาที่แบบคนเริ่มรู้จักอ่ะเวลาลูกค้ามาก็จะมากันแบบโอ้โหเยอะ เยอะแล้วมันทำได้ทีละถาดทีละถาดบางทีก็โดนวีนบ้างอะไรบ้างอะไร
ให้ดีนะโทรจองดีกว่า
ใช่ ตอนนี้โทรจองค่ะ แต่ก็จะมีลูกค้า walk in บางทีแบบมันออกทีละถาดอะบางทีเขาต้องมานั่งรอ
อืมอืมอืม
บางทีก็นัดมารับเวลานี้ก็ไม่ได้ เหมือนแบบในร้านมันก็ยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยอยากให้เข้าใจกันนิดนึง เวลามากินร้านนี้อย่าหิวมาก เดี๋ยวโมโหหิว
คือร้านนี้มันเป็นร้านเล็กๆเวลาเชฟทำเนี่ยเขาซื่อสัตย์ต่ออาหาร รสชาติปากเราเองก็จะซื่อสัตย์ต่ออาหารเชฟเหมือนกันแล้วมันจะมีความสุขทั้งคู่เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับ
ครับ โอ้ถูกต้องเลยครับ
เชฟแล้ว
อันนี้เมนูอะไร
เขาเรียกว่าเป็น summer
วัตถุดิบมันต้องดีขนาดนี้เลยเหรอเวลาขาย
ดีมากพี่ ตอนนี้นะอยากจะทะเลาะกับเชฟตายแล้ว เพราะว่าเวลากดเครื่องคิดเลขดูเนี่ยขาดทุน <laughs> ขาดทุนทุกเดือน ไม่เคยทำร้านอาหาร
คือ
เพิ่งรู้ว่าโอ้โหมันยากมากนะพี่ คือมันค่าใช้จ่ายมันแบบโอ้โหมันยิบย่อยแล้วเชฟเนี่ย ถามมันลดวัตถุดิบได้ไหม ไม่ได้นะคะ
ทุกอย่างนะฮะเวลาเราทำเนี่ยเราอยากให้เขาได้กิน
สุด
ที่เหมือนกับเราอ่ะเรารู้สึกชอบเราอยากให้สื่อไปเนี่ยถ้าเกิดคนที่ชอบเหมือนเราเนี่ยมันก็เหมือนกับเคมีตรงกันใช่ไหม
อืม
เราไม่จำเป็นหรอกว่า100คนเนี่ยมากินแล้ว20-30คนเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบเหมือนเราก็ได้แล้วก็70คนเนี่ยชอบเราก็รู้สึก
อืม
happy แล้ว
โอเคแล้ว
ผมว่ามันเป็น experience แรกกันนะเชฟ
อืม ใช
ได้ทำสิ่งที่เชฟถนัดคนมากินได้ใช้ประสบการณ์ร่วมกับเชฟผ่านอาหารทั้งหมดบ้านที่ใช้เป็นที่ถ่ายละครยังมีอยู่ไหม
่ ครับ ครับ
เชอร์มินใช่ไหมคะ ยังอยู่ค่ะยังอยู่
ใช่ใช่
ก็จริงๆอ่ะคุยกับพี่ตีว่าตอนแรกอยากไปเปิดที่นู่น
อันนี้
เพื่อทำแบบเหมือนคาเฟ่พิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอไปทำจริงแล้วอ่ะ
อืม
คนจะไปที่นู่นน่ะวันเสาร์อาทิตย์พร้อมที่จะไปเที่ยวไปถ่ายรูป
อ่า
แต่วันธรรมดาคนจะชอบมาที่นี่เพราะว่ามันเหมือนมันใกล้กว่าอยู่ในเมืองกว่าแล้ว
แองโชวี
นี่อยู่ในเมือง
ก็มี walk in ได้
อันนี้มันหมู่บ้านสัมมกรนะขับมาเรื่อยๆก็เจอเลยอ่ะ
สัมมกรสุขา 3ใช่ ค่ะไม่ไกลตอนนี้ก็พยายามแบบ ย้ายมาที่นี่ซะส่วนใหญ่แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีกรุ๊ป
ครับ
อย่างพรุ่งนี้ก็จะมีกรุ๊ป 10 คน
อ่ะ
อันนั้นนะเขาอยากกินเป็นเมนูคอร์สเราก็จะมีประมาณแบบ 6-7 เมนูเป็นเมนูไฮโซนิดนึง
คนเขาจะจองยังไงธัญญาเขาเข้าไปที่ไหน
ถ้าจองเข้าในเพจได้ค่ะหรือว่า Line at uglydough UGLYDOUGH
เอางี้ดีกว่าหนูบอกคุณผู้ชมอีกครั้งนึงครับว่าใครอยากจะชิม
ใช่ค่ะ
Uglydough นะครับเดี๋ยวเราขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ไม่จะเป็นถ้ามีอะไรก็ขึ้นให้หมดโทรมาถามสอบถามคิวก่อนแล้วหนูอยากให้มาด้วย อารมณ์ที่ลองของ
<laughs>
ถ้าท่านคิดว่าเฮ้ยมึงพูดจริงหรือเปล่าไอ้โก้มึงพูดจริงหรือเปล่าอ๋อว่ามันจะเป็นพิซซ่าที่ท่านไม่เคยกินมาก่อน
เชฟเราใจดีแต่จะ
หนูเชื่อ
เชฟ
ติดๆหน่อยติด
เข้าใจหนูถึงบอกไงว่าเขาเป็นศิลปินอาหาร
ศิลปินจ๋าเลย
ไส้กรอกนะฮะ
ไส้กรอกค่ะ
ชอริโซ
ก็มาอินเสิร์ตก่อน
ต้องเผื่อท้องไว้กินหน้า
เอาวางลงเอาละอันนี้เป็นหน้า
มันใหญ่ไปอ่ะเชฟ
คุณเชียร์
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาให้เอากรรไกรซอย
อ่ะ ได้ครับไม่มีคัด
หนู
จะได้กินหลายๆหน้า
เอา
โอเค
แต่ตอนนี้ก็จะเริ่มตัดความเป็นครีมแล้วก็มันเริ่มมีความสดชื่นขึ้นมา
ห้ามอิ่มนะ
ขอบคุณครับ ไม่อิ่ม
ต้องรอหน้านี้ถ้าชอบหน้านี้
เชฟพาเรามาในฝั่งของพวกเนื้อสัตว์ละ
ใช่ครับ
แพงไหมธัญญา
เอาจริงๆนะเวลาใครมากินอ่ะเขาจะบอกว่าทำไมถูกอย่างเงี้ย
ใครจะมา จับกลุ่มสัก5 คนแล้วเข้าไปกลุ่มพอพิซซ่ามาเนี่ยท่านจะได้กินพิซซ่าทุกถาดและแบ่งหนูว่าฟินบอกเลยต้องจับเพื่อนมากับกลุ่ม 4-5 คนที่แบบ
ทำตามเราเนี่ยแหละสั่งตามเราเนี่ยแหละแล้วก็พิซซ่าสัก4 ถาดปล่อยให้เชฟค่อยๆไล่พิซซ่าออกมา
ได้
เขาจะไล่รสชาติเราเองและจบถาดสุดท้ายอิ่ม
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่
ขับรถ
โอเค
300 กว่าบาทค่ะแล้วก็จะมีหน้าเป็นหน้าหอยฮอกไกโดเนาะสแกลลอป
เราก็พยายาม ทุกอย่างนี่แม้กระทั่งมะเขือเทศเนี่ยผมก็เลือกที่จะเอามาจากไอ้ตรงภูเขาที่เนเปิลเลยมันปลูกขึ้นมาอยู่วิสุเวียสเนี่ย แล้วมันจะมีรสชาติที่หวานอร่อยมาก
นะครับ หวาน
ใช่ฮะ
แก
ทดสอบ
ทดสอบแป้งอยู่3 ปีเนาะ
3 ปีแล้วก็ไม่ได้นอนแบบว่าแบบตื่นมา รอดูว่ามันขึ้นยังไงเราต้องใช้สูตรไงสั่งแป้งจากอิตาลีตัวไหนดีตัวไหนดีอะไรเงี้ยลองเอามา blend มันผสมกันหลายๆอย่างมะเขือเทศเลือกแบบโอ้โหเยอะมากไปตามล่าทุกอย่างแล้วก็หาเตาอบกว่าจะได้อุณหภูมิของแป้งหรืออะไรเงี้ย ค่อนข้างจะ
คือพิซซ่าแกไม่ใช่อยู่ดีจะไอ้นี่นะ
ผมไม่เรียกพี่ตีว่าเชฟผมเรียกพี่ตีว่าพ่อครัว
<laughs> โอ้
พ่อครัวคือคนที่เข้าใจตั้งแต่วัตถุดิบเริ่มต้นน่ะ
ค่ะ
จนมาถึงการส่งต่อให้ลูกค้าที่ได้ทานน่ะ
ครับ
พี่ตีเป็นพ่อครัวที่ทำพิซซ่าทำกับคนไทยนะเพราะพ่อครัวจะเป็นคนเดียวที่มีหน้าที่และมีโอกาสในการเลือก
ครับ
ใช่
วัตถุดิบทั้งหมดมีโอกาสในการหยิบชิ้นนี้มาเพื่อทำชิ้นนี้และให้คนกิน
ค่ะ
โดยที่คนอื่นไม่มีสิทธิ์เลยแต่เชฟยังมีตำแหน่งอื่นๆคอยช่วยพี่ตีทำคนเดียวมีอยู่แค่เนี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่าผมขออนุญาตเรียกพี่ตีครอบครัวขอไหว้เลยพี่ตีอร่อยจริง
ครับ โอ้ ขอบคุณครับ
จริงอร่อยมากพี่
อร่อยมาก สุดมาก
<chuckles> อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่
แล้ว
เขาเรียกว่า Angry Anchovy
ปลาร้าเดือดปลาร้า
ปลาร้าโกรธปลาร้า
ใช่เพราะ
โกรธเนี่ย
โกรธ
ว่ามันมีพริกมันรู้สึกว่าเฮ้ย
อีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยนี่ก็ได้ธัญญา
<chuckles>
อันนี้ค่ะ นี่
อะไรอ่ะ
ชิมเลยนะเนี้ยเลิศ
อันนี้จะเป็นแองโจวีคือเป็นปลาร้าของฝั่งอิตาลีนะ
ครับ ใช่
เนาะ
แต่ชีวิตเราก็เพิ่งเคยกินพิซซ่านะแล้วเขาก็สอนเราว่าให้พับแบบนี้
ใช
ครับแต่ตรงนี้เรากินแค่ตรงถ้ากินขอบไม่ไหวก็
่
กินแบบ
เอ้ย
ตรงบางๆก็ได้
อื
โอ้โห
ม
อันนี้เขา
ของแท้ของแท้
ถ้าเป็นภาษาฟุตบอลนะพี่ตี Group of Death
ลุก
ใครอยู่สายมันตกรอบนะถ้ากินไม่ไหวมันแล้วกันอ่ะ
<laughs> อัปเดต
Group of Death เลยคนเนี้ย
เฮ้ยอร่อย
เป็นไงพี่อร่อยเนาะ
มันจะสดชื่นนะที่มันจะ
เฮ้ยอร่อย
หน้าเนี้ยโคตร
ชู
ตัวสุดท้ายเนี่ย
อร่อยเลย
มันจะช่วยตบความเป็นครีมี่ทุกอย่าง
คือ
ใช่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 
แล้วมันจะรู้สึกสดชื่นไปแบบอืม
เธอไล่อารมณ์อย่างนี้นะตอนแรกเรามากินครีมแล้วเราก็ค่อยๆขึ้นไปอย่างนี้จนเราเจอเนื้อสัตว์ แล้วพอตัวนี้จริงๆโดยทั่วไปมันต้องปะทุขึ้นไปใช่ไหมอันนี้มันก็คือแบบไปเบาๆอย่างเงี้ยสบาย
ใช่ใช่แล้ว
มันทำให้คนกินไม่เหนื่อยมากโหยเจ๋ง
ใช่ฮะ
คุณผู้ชมครับ
อร่อยเนาะ
ๆอร่อยว่ะ
อืม
ที่บอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งว่าบ่ายวันที่วันนี้นะครับเราก็ได้นำเสนอนะครับอีกแต่ว่า1 ล้านก็ไม่น่าใช่นะหนึ่งบ้านแล้วกันนะฮะที่ทำพิซซ่าพวกเรากินนะครับก็ของเป็นของพี่ย่านะครับ Uglydough โดยที่วันนี้ต้องขอบคุณเชฟตี๋นะครับแล้วก็ผู้ช่วยเชฟคือ
ครับผม
ดียอง
ใช่ดิยอง
ดียอง
พี่ยอง
ค่ะ
thank you very much นะครับผมแล้วก็ใครสนใจนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางติดต่อให้หมดนะครับทั้งเบอร์โทรนะครับ
อ่า
add ไลน์เพจอะไรแล้วแต่แนะนำว่าจองก่อนนะครับจองก่อนท่านจะได้มาและมีความสุขท่านก็ happy ในการกินเราก็ happy ในการบริการนะครับจะได้ไม่ต้องมีเรื่องมีราวกัน
หยุดทุกวันจันทร์
อยู่ทุกวันจันทร์นะครับเดี๋ยว
ค่ะให้เชฟได้พักผ่อนบ้าง
เธอรับไหวแน่นะธัญญา
พี่ตีไหวหรือเปล่า
ไหวไหวเสมอไหวเสมอ
ขอบคุณพี่ตีมากขอบคุณพี่ย่ามาก
โอเค
ขอบคุณเช่น
ครับผม
พี่ตีอย่าเพิ่งเหนื่อยนะธัญญาอย่าเพิ่งเหนื่อยนะ
กันค่ะ
ไม่มีเหนื่อย
ส่งต่ออาหารแบบนี้ให้คนเขาได้มีโอกาสมันอาจจะใช้เวลานานมากนะครับกว่าที่มันจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงแต่สิ่งที่พวกพี่เริ่มต้นทั้งคู่อ่ะ มันมาดีแล้วเครื่องบินลำนี้มัน take off แล้วที่เหลือก็อยู่ที่คุณผู้ชมกับผมอ่ะจะเป็นลมใต้ปีกที่ทำให้เครื่องบินลำนี้ไปต่อและเชื่อผมนะ คุณจะไม่เคยกินอาหารที่รสชาติแบบนี้เพราะนี่มันไม่ใช่อาหารมันเป็นประสบการณ์ครับโอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอ้น่ารักขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อักลีโด
เย้อร่อย